กรรมอีกอย่างหนึ่ง ไม่ให้ผลในชาติปัจจุบันหรอก รอเวลาอันสุกงอม เหมือนกับ ผลไม้นั่นแหละ อยู่บนต้นไม่สุกมันก็ไม่หล่น รอไป เรียกว่ากรรมให้ผลในชาติหน้า ภาษาพระท่านใช้คำว่าอุปปัชชเวทนียกรรม คือกรรมให้ผลในภพหน้าชาติหน้า ถัดจากนี้ไป เช่นว่าคนทำชั่วบาปไว้มากเนี่ย แต่ไม่ให้ผลไม่ทันในชาตินี้ ก็ไปให้ผลในชาติหน้า การให้ผลชาติหน้า ก็พา ถ้าเป็นกรรมชั่ว ก็พาไปให้ ตกนรกหมกไหม้ ไปเกิดในอบายภูมิ เป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็น อสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่ง นรกเปรตอสุรกายนั้น หากิน ได้แต่มันไม่ได้ คือหิวกระหาย อยากจะกิน แต่ ไม่มีอะไรจะกิน มันหิวโหยอยู่นั่น ส่วนว่าสัตว์ เดรัจฉานหากินได้ แต่ว่ากินอย่าง สกปรกไปบ้างอะไรไปบ้าง กินของเน่าของเปื่อยไปบ้าง ไม่ได้ปรุง นั่นก็คือพวก ใกล้ๆกับ เปรตนะ กินของสกปรก ถ้าทำชั่วนะ เป็นบาปกรรม แต่ถ้าทำดี ก็เป็นกุศลกรรม ให้ผลในภพหน้าตอนชาตินี้อาจจะ เหนื่อยยากลำบาก แต่ภพหน้าชาติหน้านี่สบาย อาจจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีทรัพย์สินเงินทอง เข้าของเรือกสวนไร่นาไม่เป็นหนี้เป็นสินใคร ชีวิตมีความสุข หรือไม่ก็ ไม่ได้มาเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาอยู่ในสวรรค์ อันนั้นก็สบายไปอีก ไม่ต้องทำมาหากิน แต่มีกินมีใช้ เสวยทิพยสมบัติ สุขสบายแน่นอนเลย ดีกว่าอยู่ในนี้ด้วย ไม่ทุกข์ยากไม่เหนื่อยไม่ลำบาก นั่นเป็นเรียกว่าอุปปัชชเวทนียกรรม